สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูโบนัสนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะเรียนหน่วยโลกของแมลงนะคะ แล้วก็ยังมีวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เด็กๆจะต้องมาเรียนรู้กันนะคะ ในเดือนนี้นะคะก็คือเดือนธันวาคมนะคะ ก็จะมีวันสำคัญ นั่นก็คือวันอะไรคะเด็กๆอ่าวันพ่อแห่งชาตินั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูโบนัสนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ถึงความสำคัญของวันพ่อนะคะ ว่าวันพ่อมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ วันพ่อแห่งชาตินะคะ ก็จะตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีนะคะ เนื่องจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ เปรียบเสมือนพ่อแห่งแผ่นดินนะคะ ของปวงชนชาวไทยนะคะ เด็กๆ ดอกไม้ประจำวันพ่อนะคะ ก็จะเป็นดอกพุทธรักษานะคะ มีสีเหลืองนะคะ การมอบดอกพุทธรักษาให้กับพ่อนะคะ จึงเสมือนกับการบอกถึงความรักแล้วก็การเคารพบูชาพ่อนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีประจำวันพ่อนะคะ ก็คือสีเหลืองนะคะ ซึ่งสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นสีประจำวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ก็จะมีภาพแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นโครงการหญ้าแฝกนะคะ ก็ช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดินนะคะ แล้วก็โครงการแกล้งดินนะคะ ก็คือการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวนะคะ หรือว่าดินเป็นกรดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโครงการฝนหลวงนะคะ หรือว่าเราจะเรียกกันว่า การสร้างฝนเทียมนะคะ เพื่อบรรเทาปัญหาความแห้งแล้ง การขาดแคลนน้ำของเกษตรกรนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโครงการช่างหัวมันนะคะ ก็จะเป็นแหล่งรวบรวมพืชพันธุ์เศรษฐกิจต่างๆของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการปฏิบัติตนต่อคุณพ่อของเด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะต้องเชื่อฟังคุณพ่อนะคะ แล้วก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ เด็กๆ แค่นี้เองเด็กๆก็จะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ การแสดงความรักต่อคุณพ่อนะคะ เด็กๆก็จะต้องทำไมคะ อ่า บอกรักคุณพ่อนะคะ แล้วก็กอดคุณพ่อหอมคุณพ่อนะคะ แค่นี้เองนะคะ เด็กๆก็จะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนหน่วยวันพ่อแห่งชาติกันไป เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่คะเด็กๆ ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ อ่า วันที่ห้าธันวาคมของทุกๆปีเลยนะคะ เอ แล้วสีประจำวันพ่อคือสีอะไรคะเด็กๆ อ่า สีเหลืองนั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะ เอ แล้วดอกไม้ประจำวันพ่อคือดอกอะไรคะเด็กๆ อ่า ดอกพุทธรักษานั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ใกล้ถึงวันพ่อแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมแสดงความรักต่อคุณพ่อด้วยนะคะ อาจจะเป็นการกอด การหอม หรือการบอกรักนะคะ วันนี้คุณครูโบนัสไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย